ผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรี ขณะขับรถไปตามเส้นทางอยู่นั้น ผมได้เห็นป้ายวัดทรายงาม และนึกขึ้นได้ทันทีว่า วัดแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับพระกรรมฐานสายป่า หรือสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผมจึงไม่รีรอครับที่จะเลี้ยวรถเข้าไปทันที วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศรับชมวัดป่าสายกรรมฐานกันบ้าง เรียนเชิญรับชมนะครับ
สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่ วัดทรายงามนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ พอดีว่าผมมาเที่ยวที่จันทบุรีนะแล้วก็ขับรถผ่านมาทางนี้ครับก็เห็นป้ายวัดทรายงามก็นึกขึ้นได้เลยนะครับว่า วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ครูบาอาจารย์ได้สร้างไว้นะครับในสายพระป่ากรรมฐาน ก็คือ ตามประวัติเนี่ยราวๆปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับมีการสร้างวัดนี้ขึ้นมาโดยหลวงปู่กงมาจิรปุญโญร่วมกับหลวงพ่อท่านลีวัดอโศการามแล้วก็มีตอนนั้นมีหลวงพ่อวิริยังนะครับซึ่งเป็นสามเณรอยู่นะครับร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาก็คือเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่นนั่นเองนะครับสร้างวัดนี้ขึ้นมาบรรยากาศก็เลยจะดูแบบเงียบๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ มองไปด้านโน้นก็จะเป็นป่าหมดเลยนะ นี่คือวัดป่านะครับสายพระกรรมฐานเลยนะแต่ตอนนี้คือที่เนี่ย เป็นวัดปฏิบัตินะครับก็เลยไม่ใช่วัดท่องเที่ยวอะไรก็จะมีผู้คนน้อยๆครับแล้วก็พระก็ปฏิบัติธรรมกันไปนะ ตอนนี้ก็ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่รับแขกเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์โควิดนะป้องกันนะครับ นี่ก็เป็นอุโบสถนะที่วัดแห่งนี้ครับก็จะมีความเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์สายของหลวงปู่มั่นนะครับเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับก็ที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นก็จะมีหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ หลวงพ่อลีธรรมทโรครับแล้วก็หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรแล้วก็มีหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทด้วยนะ ที่จริงแล้วมีครูบาอาจารย์อีกเยอะมากนะครับที่จำพรรษาที่นี่แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ก็เช่นหลวงพ่อทองสุขสุจิตโตหลวงปู่อ่อนยานสิริเป็นต้นนะฮะแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่เจี๊ยะด้วยเพราะว่าหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ยท่านเป็นคนจันทบุรีนะครับหลังจากที่ท่านบวชแล้วท่านก็มาอยู่กับหลวงปู่กงมาที่นี่ แต่แรกเริ่มเนี่ยเรียกที่นี่ว่าเสนาสนะป่าช้าผีดิบนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นป่าช้านะครับป่าช้ามาก่อนนะก็สร้างวัดขึ้นมาทีหลังแล้วก็เป็นวัดสายปฏิบัตินะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปแล้วกันนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อลีธรรมทโรนะครับต่อมาท่านก็ไปเป็นเจ้าวาดที่วัดอโศการามด้วยนะครับ คือท่านบุกเบิกสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาร่วมกับหลวงปู่กงมาจิรปุญโญนะ มีการสร้างรูปหล่อของท่านไว้ตรงนี้ด้วย ผมขึ้นมาด้านบนของ อุโบสถนะครับ ตรงนี้จะมีน่าจะเป็นภาพเก่าแล้วก็ ที่เก็บของใช้ครับของพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญนะหรือหลวงปู่กงมาจิรปุญโญนะครับตรงนี้ ด้านหลังนะครับ นี่คือรูปหล่อของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญนะ ส่วนด้านหน้านี้เขาเขียนไว้นะครับว่าเป็นพระอาจารย์สังคม เป็นเจ้าอาวาสวัดทรายงามเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะ สำหรับ พระอาจารย์สังคมครับ องค์แรกคือหลวงปู่กงมาจิรปุญโญครับด้านหลังฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้ประตูค่อนข้างฝืดนะ ถ้าเกิดจะเข้ามาเนี่ยต้องยกดีๆครับ แล้วก็เข้ามาด้านในฮะ นี่ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่กงมาจิรปุญโญเนี่ย เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโทด้วย หลวงปู่เจี๊ยะจำพรรษาที่นี่ครับประมาณสามปีนะฮะ แล้วก็กราบลาหลวงปู่กงมาเนี่ยไปหาหลวงปู่มั่นที่จังหวัดเชียงใหม่ นี่ครับภาพของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญนะ อ๋อส่วนใหญ่เป็นของพระอาจารย์สังคมนะครับ มีหนังสือเก่าๆด้วยครับ นี่หลวงปู่แหวนนะที่ผมคุ้นหน้าครับหลวงปู่แหวน หลวงพ่อท่านลีครับหลวงพ่อท่านลีนะธรรมทโรวัดอโศการามนะบ้าง ด้านซ้ายมือเราตรงนี้ ครับเมื่อกี้ก็พาไปชมพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องอัฐบริขาร ของพระอาจารย์สังคม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นส่วนใหญ่เลย ก็จะมีภาพเก่าๆของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญนะ แล้วก็ หลวงพ่อลีธรรมทโร มันก็จะเงียบๆอย่างนี้นะฮะ ท่านก็มากวาด ทำความสะอาดนะพระ นี่คือเป็นรูปแบบของพระสายป่าเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้แหละ หลังจากปฏิบัติธรรมก็มากวาดลานวัดอะไรอย่างนี้นะครับ วัดจะเงียบเพราะว่าไม่ใช่วัดท่องเที่ยวนะ ช่วงนี้เงียบจริงๆ ครับ พาเดินรอบกันนะฮะ มีเจดีย์ครับตรงนี้ ผมเข้ามาในวัดเนี่ยเงียบมากเลยฮะ เป็นป่าล้วนๆเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ ผมคิดว่าจะมีแค่สุดแค่อุโบสถนะ แต่ปรากฏว่ามองเข้าไปข้างหลังเนี่ยเห็นไหมฮะ สุดไปนู่นอ่ะ แล้วก็เป็นดงป่าทั้งนั้นเลย ดงป่าหมดเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในครับ
แรกเริ่มผมคิดว่าวัดแห่งนี้จะมีพื้นที่ไม่กว้างมากนัก แต่เมื่อผมได้สอบถามพระในวัดและเดินอ้อมไปด้านหลังอุโบสถ ก็เห็นเป็นพื้นที่ป่ากว้าง สมกับชื่อในอดีตที่ว่าเสนาสนะป่าช้าผีดิบ แต่ปัจจุบันมีบรรยากาศไม่น่ากลัวนะครับ มีความร่มรื่นสัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม หลังวัดมีเขาลูกหนึ่ง และสร้างเจดีย์ไว้อยู่ด้านบน มีพระจำพรรษาประมาณ ยี่สิบ รูปซึ่งมีกุฏิตั้งอยู่ห่างๆกันครับ หลวงพี่ในวัดได้บอกเล่าว่ายังรักษาสภาพกุฏิของครูบาอาจารย์หลายรูปไว้ เช่น หลวงพ่อลี หลวงปู่เจี๊ยะ หลวงปู่แบนเป็นต้น และได้พาผมไปชมกุฏิของหลวงพ่อลีด้วยครับ
ครับหลวงพี่พาไปดูกุฏิท่านพ่อลีครับ คือที่นี่มีเกี่ยวข้องกับ พระสายหลวงปู่มั่นเยอะมากเลยครับ ไปดูกันครับมีกุฏิท่านพ่อลีอยู่ด้วย
กุฏิเก่านู่นเลยกุฏิหลังนู้น
มีคนอยู่ไหมครับตอนนี้ เป็น
ไม่ไม่ไม่น่ามีนะโยม
อ๋อครับ สุดนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่พอด้านหลังด้านนู้นไปจะเป็นกุฏิพระธรรมดาแล้วตอนนี้
อ๋อก็คือว่ารักษาไว้เฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่รอการบูรณะเพราะจะมีหลังคารั่วอะไรรอการบูรณะเพิ่มอีกอยู่
อ๋อครับ แล้วของท่านพ่อเอ้ยหลวงปู่เจี๊ยะนะฮะ
ตอนนี้มีพระอยู่เหมือนกันมีพระอาศัยอยู่หลวงปู่เจี๊ยะ
ของหลวงปู่เจี๊ยะใช่ไหมครับ
แล้วก็ของทางหลวงปู่แบนเหมือนกันมีพระท่านอาศัยอยู่
นอกจากของหลวงปู่ลีไม่มี
ใช่ใช่
กุฏิที่เคยเป็นของหลวงปู่เจี๊ยะเนี่ย แล้วก็หลวงปู่แบน มีพระ ได้จำพรรษาอยู่นะครับ แต่ของ ท่านพ่อลีธรรมทโรเนี่ย ไม่มีครับ ก็รอการบูรณะ นี่ครับ ตรงนี้ครับ โอ้โห เป็นป่าหมดเลยอ่ะ นี่ครับ ถ้าเกิดว่า จะมาทำบุญหรือว่ามาปฏิบัติธรรมต้องอย่างนี้ฮะ นี่ป่าอย่างนี้เลย วัดป่าที่จันทบุรีครับ นี่คือกุฏิเก่าของท่านพ่อลีธรรมทโรครับ อ๋อมี มีชื่อติดไว้ครับนี่
หลังจากที่ไปชมกุฏิของครูบาอาจารย์แล้ว ผมจึงได้สอบถามเรื่องราวอื่นๆกับหลวงพี่ และเดินขึ้นไปบนเขาเพื่อขึ้นไปสักการะองค์เจดีย์ซึ่งด้านบนมีผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่หลายคนครับ มีทั้งแม่ชีและอุบาสิกา เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมประทับใจมาก เพราะเป็นสถานที่ที่มีความสงบ และได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์อีกด้วยครับ
ครับขออนุญาตที่จะเอา แมสลงนะโหหอบเลย ถึงแล้วครับด้านบนนะ บรรยากาศทิวทัศน์เห็นไหมฮะ โอ้โหทิวเขาสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศดีนะเหมาะกับการปฏิบัติธรรมขึ้นมาเนี่ยผมก็เห็นเขามันเดินจงกรมด้วยสวมชุดขาวกัน น่าจะมาปฏิบัติธรรมกันครับตัวนี้ก็เป็นเจดีย์ครับ
อย่าได้มีเวรแก่กันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังบุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต
โอเคครับเดินทางไปต่อแล้วนะครับวันนี้พามาชมวัดป่านะสาย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะ เห็นชื่อวัดผมจำได้เลยเพราะว่าเคยอ่านประวัติ ของหลวงปู่เจี๊ยมากล่าวถึงวัดทรายงาม ก็ไม่ผิดหวังฮะบรรยากาศสุดยอดเลย ป่า วัดป่าของจริงฮะที่นี่ โอเคครับถ้าเกิดว่าท่านจะต้องการหาวัดที่มาท่องเที่ยวด้วยมาทำบุญด้วยมาปฏิบัติธรรมด้วยนะที่นี่ครับ จันทบุรีนะวัดทรายงาม ลองแวะมาชมกันได้ครับ